สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 2 มีนาคม 2568 เป็นวันจันทร์เป็นวันทำงานนะครับ ผมดร.โทนี่วันนี้จะมาคุยเรื่องหลักธรรมนะครับที่สามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตจริงๆนะครับก็คืออิทธิบาท4นะครับก็คือฉันทะคือความพึงพอใจคือถ้าเราพึงพอใจที่จะทำอะไรได้ แล้วเราก็จะต้องมีความ อยากจะทำสิ่งให้ประสบความสำเร็จ นะครับ วิริยะคือความเพียรเมื่อเรา อยากจะทำอะไรแล้วอยากจะได้อะไรแล้วก็ความเพียรนะครับ แล้วก็จิตตระ การตรึกตรองวิมังสาก็หาทางที่จะไปถึงจุดมุ่งหมายนั้นวันนี้ผมจะมาเล่าชีวิตจริงๆนะครับที่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับในชีวิตของบุรุษคนหนึ่งนะครับซึ่งมาจากครอบครัวที่ยากจนนะครับ แต่เพราะอิทธิบาท4ทำให้บุคคลผู้นั้น นะครับสามารถบรรลุถึงจุดเป้าหมาย นะครับวันนี้จะนำเรื่องราวชีวิตจริงๆของบุคคลท่านหนึ่งมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ในสมัยนะครับ พ.ศ. 2537 นะครับในสมัยพ.ศ. 2537เป็นยุครัฐบาลพันตำรวจโทดร.ทักษิณนะครับเป็นยุครัฐบาลพันตำรวจโทดร.ทักษิณ ได้ประกาศว่า ขณะนี้รัฐบาล มีทุนให้บุคคลที่เรียนจบทางด้านปริญญาโททางด้านสาขาภาษาอังกฤษนะครับ มาสอบแข่งกันเพื่อจะไปเรียนปริญญาเอก ทุนนี้นะครับทุนนี้ให้ไปเรียนใน5ประเทศนะครับมีสหรัฐอเมริกา ประเทศอังกฤษ ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์และก็สวิตเซอร์แลนด์นะครับ ก็ คือทุกคนมีสิทธิ์มาสอบแข่งกันนะครับเพราะว่าเขาเอาแค่ตำแหน่งเดียวนะครับ ผมยังจำได้ว่า ข้าราชการหนุ่มคนนั้นตอนนั้น อยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับ อยู่ที่เพชรบูรณ์อยู่ที่วิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ ก็ เพชรบูรณ์ในสมัยก่อนในสมัยปี 2537 ก็ พูดง่ายว่า ทางด้านการศึกษาอะไรต่างๆก็จะสู้ในกรุงเทพไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็ บุรุษหนุ่มคนนั้นนะครับ ก็ เดินทางนะครับ เดินทางเข้าไป สมัคร เพื่อจะสอบแข่งขันกับเขานะครับ บุรุษหนุ่มคนนั้นยังจำได้ว่า ห้องสอบที่ วิทยาลัยครู ราชภัฏสวนดุสิตสมัยก่อนเป็นวิทยาลัยครูนะครับไม่ใช่เป็นมหาวิทยาลัยเหมือนทุกวันนี้ ห้องสอบห้องโถงใหญ่ๆคนเต็มไปหมดนะครับ คลาคล่ำ ก็คือจำนวนผู้คนเข้าไปสอบเนี่ยปริมาณมากกว่า200คนนะครับมากกว่า200คนเพราะว่าในห้องสอบนั้นมันบรรจุได้ ประมาณ500คน ก็คือ ที่นั่งเต็มทุกที่นะครับเก้าอี้เต็มหมดนะฮะ ขณะที่ แหม่มชาวต่างชาติกำลังบรรยายเป็นภาษาอังกฤษว่าจะต้องทำอย่างไรบ้างนะเขาใช้เวลาประมาณ30นาทีบรรยายว่าทุกคนต้องทำอย่างไรอย่างไร บุรุษหนุ่มคนนั้นก็ ภาวนาพุทโธอย่างเดียวครับหายใจเข้าพุทหายใจออกโธพุทโธพุทโธ ก็คือโดยไม่สนใจว่าแหม่มจะพูดเรื่องอะไรนะครับ นั่งสมาธิอย่างเดียวพุทหายใจเข้าพุทหายใจออกโธทันทีที่แหม่มคนนั้นนะครับ พูดคำว่า start นะครับ เริ่มนะครับบุรุษคนนั้นก็ได้เริ่มกระทำข้อสอบ อยากจะบอกภูมิหลังนะครับภูมิหลังของบุรุษหนุ่มคนนี้ก่อนบุรุษคนนี้มาจากนะครับ ครอบครัวที่ยากจนมากๆแต่ก็ตั้งปณิธานว่าในชีวิตนี้ จะต้องเรียนปริญญาเอกเมืองนอกให้ได้จะไม่เรียนในเมืองไทยจริงๆนะ ด้วยความ ฐานะทางการเงินนั้นบุรุษหนุ่มคนนี้ไม่มีปัญญาแม้แต่จะเรียน ปริญญาเอกในเมืองไทยนะครับเพราะว่าเงินทุนก็ไม่มี และมันก็พูดง่ายว่าค่าเทอมไม่มีทุกอย่างไม่มีคือไม่มีเงินเรียนนะครับแต่บุรุษคนหนุ่มคนนี้ ตั้งอธิษฐานจิตว่า ถ้าจะเรียนปริญญาเอกต้องเรียนปริญญาเอกเมืองนอกอย่างเดียว ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับ มันเป็นไปไม่ได้ คือซื้อรางวัลที่หนึ่งจะมีโอกาสถูกมากกว่านะครับ แต่ว่า บุรุษหนุ่มคนนี้ก็ใช้หลักอิทธิบาท4มาใช้คือฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานะครับคือทุกวันทุกวัน ก็ จะ นั่งอ่านตำราทบทวนบำเพ็ญภาวนานั่งสมาธินะครับขณะที่เลิกจากงานแล้วก็นั่งอ่านหนังสือตลอดนะครับ คือใช้หลักอิทธิบาท4ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา นะครับ ผลปรากฏว่า เมื่อ สำนักงานข้าราชการพลเรือนประกาศผลปรากฏว่าบุรุษหนุ่มคนนั้น สอบได้ที่1นะครับ เขาไม่เอาที่2นะครับเพราะว่าเขาเอาแค่อัตราเดียวคนเดียวสอบได้ที่1นะครับก็ปรากฏว่าบุรุษหนุ่มคนนั้นก็ไปรายงานตัวที่สำนักงานข้าราชการพลเรือน ว่า ได้สอบชิงทุนได้แล้วได้ที่หนึ่งและก็มีสิทธิ์เรียนต่อต่างประเทศในสหรัฐอเมริกาอังกฤษออสเตรเลียสวิสนิวซีแลนด์นะครับทุนนี้ก็คือ cover ทุกอย่างนะครับ ค่าเราเรียนฟรีหมดค่ากินอยู่ฟรีหมด ค่าเดินทางฟรีหมดไม่ว่าจะเป็น ทำพาสปอร์ตนะครับ ค่าเครื่องบินฟรีหมดนะครับ แต่ว่าปีหนึ่งต้องบิน ไปกลับได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ จะอยากจะบอกว่า หลักธรรมของพระพุทธองค์นะครับเป็นอากาลิโก ก็คือพูดง่ายว่า ไม่มีการเสื่อมไปตามกาลเวลาหลักธรรมนี้ใครเอาไปใช้ก็จะนำจะใช้ได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้วันที่2มีนาคม 2568นะซึ่งเป็นวันทำงานก็นำคลิป เครื่องเตือนใจดีๆมาว่าหลักธรรมของพระองค์อิทธิบาท4นี่ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันเราได้เสมอนะครับสวัสดีครับ